สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหล จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ มุมแดงพุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด พบกับมุมน้ำเงินเพชรป่าสักสอสละชีพ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงเพชรตาปี พียูผ้าใบพบกับมุมน้ำเงินสิริโชคสอพงษ์อมร คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ มุมแดงภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับมุมน้ำเงินเพชรกล้าสิทธิ์สมิงหนุ่ม คู่เอกคู่ที่สี่ป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวทของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ มุมแดงก้องศึกเสี่ยวุฒิชิปปิ้งพบกับมุมน้ำเงินจอมบักโจ้โคราช ก่อนเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนาม มีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถาม รายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยเก้า ปอนด์ มุมแดงพุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดกรุงเทพ ซ้อมที่ค่ายสอเดชพันธ์ ชื่อเดิมคมพยัคฆ์เกียรติชาดง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีขวางหน้าเด้งตี สับศอกแรง หมัดต่อยแม่นยำ แข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดพฤศจิกายน หกสิบห้า ชนะคะแนนกุมาเวททอตอกุดน้ำใส ต้นธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนกำปั้นทองชห้าพยัคฆ์ปลายธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตร มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดลพบุรี ซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมกัน ชื่อเดิมเพชรป่าศักดิ์สอโสภิต เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งเข่าในเหนียวปั้มรัดมัดตีหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนเพชรสอเพชรจำรัด มกราคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรสอเพชรจำรัดอีกครั้งครับ กุมภาพันธ์ หกสิบหก ชนะน็อกยกสี่ กุมารเวททอตอกุดน้ำใส เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความหลากหลายของอาวุธ และอาวุธหนักแรงกว่า และทั้งคู่เคยเจอกันมาเมื่อปีที่แล้วครับ เพชรป่าสักแพ้คะแนนมาครับ โดยรวมคู่นี้ชอบไปที่พุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด จะใช้ความเก๋าบทชนะย้ำแค้นไปได้อีกครั้งจากเพชรป่าสักสอสละชีพ ไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีนัดแก้มือล้างตา พิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงเพชรตาปี พียูผ้าใบ อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัย ชื่อเดิมเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดมัดตีเหนียวบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุดสิงหาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสี่ เสาซับสมบูรณ์ฟาร์ม ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนจอมโหดเจริญเมืองมวยไทย มีนาคม หกสิบหก แพ้คะแนนสิริโชคสอพงษ์อมร มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสิริโชคสอพงษ์อมร อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดขอนแก่น ซ้อมที่ค่ายสอพงษ์อมร เป็นมวยเดินเปิดเกมสาดแข้งปั้มรัดมัดตีเหนียวมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุด มกราคม หกสิบหก ชนะน็อกยกหนึ่ง เสือคิม กอลุ่งธนเกียรติ กุมภาพันธ์ หกสิบหก แพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ มีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่การเตรียมตัว ความหนักแรงความหลากหลายของอาวุธที่มากกว่า และบรรยากาศหน้าเสือที่ดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรตาปีพียูผ้าใบ จะเบียดชนะล้างตาได้จากสิริโชคสอพงษ์อมร ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ มุมแดงภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิม อายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ชื่อเดิม แดนพิชิต พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง ดักจังหวะศาสตร์แข้งแรงมีหมัดมีศอกคมบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล์ล่าสุด มกราคม หกสิบหก แพ้คะแนนโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับ กุมภาพันธ์ หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม ก้องพิชิตแดนเซนจิวเวลรี่ มีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนนดิโอนาต้ามาล็อกฟอกยิม มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเพชรกล้าศิษย์สมิงหนุ่ม อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่ศิษย์สมิงหนุ่ม ชื่อเดิม หยกเงินเดชเพชรสีทอง เป็นมวยเข่าล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นสาดแข้งขวางหน้าดันแทงปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล์ล่าสุด สิงหาคม หกสิบห้า แพ้คะแนนโกโก้มรัตนบัณฑิต พฤศจิกายน หกสิบห้า แพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ ธันวาคม หกสิบห้า ชนะน็อกยกสอง เพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยยิม เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความหลากหลายของอาวุธ และจังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัว คู่นี้ชอบไปที่ภูผา พี เค แสนชัยมวยไทยยิม จะใช้ความเก๋าบทชนะเพชรกล้าศิษย์สมิงหนุ่มไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ เดินทางมาถึงคู่เอกคู่ที่ สี่ ป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวทของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ มุมแดงก้องศึกเสี่ยวุฒิชิปปิ้งอายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือ ชื่อเดิมก้องศึกสวนหลวงรถยก หรือก้องพิภพสอสกุลแก้ว เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มรัดมัดตีคว้าคอแทงเข่ายัดไส้วงในเหนียว บูดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุด พฤศจิกายน หกสิบห้า ชนะคะแนนแบทแมนออัจฉริยะ ธันวาคม หกสิบห้า ชนะคะแนนแบทแมนออัจฉริยะอีกครั้งครับ กุมภาพันธ์ หกสิบหก ชนะน็อกยก สาม เออร์ดอน วีนัมมวยไทย มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน จอมบักโจ้โคราช อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นมวยขวา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่ค่ายพลันชัย ชื่อเดิม ชัยนรงค์ ศักดิ์สมพงษ์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักจังหวะสาดแข้งต่อยหมัดปั้มรัดมัดตีแข็งแกร่ง กล้าแลกกล้าสวนบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุด มิถุนายน หกสิบห้า ชนะคะแนนก้องธรณีสอสมหมาย ตุลาคม หกสิบห้า ชนะคะแนน ลุ่งแสงตะวันสอพาราช พฤศจิกายน หกสิบห้า ชนะคะแนนก้องธรณีสอสมหมายอีกครั้งครับ เปรียบเทียบเสียสีกันแล้ว คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก ความสด การยืนระยะ กระดูกการผ่านมวย และจังหวะฝีมือที่ดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ก้องศึกเสี่ยวุฒิชิปปิ้ง จะเบียดชนะป้องกันแชมป์ได้จากจอมบักโจ้โคราชไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก คู่ที่หนึ่ง พุทธน้ำดื่มหมี เจ็ดสิบเจ็ด จะบทชนะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพ คู่ที่สอง เพชรตาปีพียูผ้าใบ จะเบียดชนะล้างตาได้จากสิริโชคสอพงษ์อมร คู่ที่สาม ภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม จะบทชนะเพชรกล้าสิทธิ์สมิงหนุ่ม คู่เอกคู่ที่สี่ก้องศึกเสี่ยวุฒิชิปปิ้ง จะเบียดชนะป้องกันแชมป์ไปได้จากจอมบักโจ้โคราช จบกันไปแล้วนะครับ กับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้ รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ